พระยาสุเรนทร์ราชเสนามิได้สืบทอดแต่ความเป็นนักรบจากต้นตระกูลเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้สืบทอดความจงรักภักดีแด่พระมหากษัตริย์ สืบทอดพระพุทธศาสนา ท่านได้สร้างวัดพระยาสุเรนทร์เขตคลองสามวา พันตรีพระยาสุเรนทร์ราชเสนาพึ่งสิงหเสนี ภรรยาชื่อท่านคุณหญิงบุญมีสิงหเสนี รับราชการทหาร สืบทอดความเป็นนักรบ ผู้กล้าหาญจากบรรพบุรุษ สืบต่อจากผู้เป็นปู่ เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี สมุหนายก คู่พระทัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยถวายตัวเป็นมหาดเล็กกรมพระราชวังบวรชัยชาญ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า เป็นมหาดเล็กกรมพระราชวังบวรชัยชาญเมื่ออายุได้ สิบห้า ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงโปรดเกล้าให้เป็นพระยาสุเรนทร์ราชเสนา เมื่ออายุ สามสิบ ปี ภายหลังได้รับสัญญาบัตรเป็นนายพันตรีกรมยุทธนาธิการทหารบก พระยาสุเรนทร์ราชเสนามิได้สืบทอดแต่ความเป็นนักรบจากต้นตระกูลสิงหเสนีเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้สืบทอดความจงรักภักดีแด่พระมหากษัตริย์และสืบทอดพระพุทธศาสนา ท่านสร้างวัดพระยาสุเรนทร์หรือวัดบึงพระยาสุเรนทร์เขตคลองสามวามีนบุรี บนเนื้อที่ของตนเอง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้บรรพชาเป็นสามเณรด้วยศรัทธาอันแน่วแน่ จนกระทั่งมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ด้วยโรคชรา เดิมทีท่านพระยาสุเรนทร์เป็นผู้สนใจในวิชาอาคม และได้รับการถ่ายทอดการปลุกเสกน้ำมัน มนต์วิเศษของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาปู่ของท่าน สำหรับออกทัพจับศึกให้ผิวหนังคงกระพันชาตรี ทนต่อศาสตราวุธทั้งปวง และก่อนที่ท่านจะบรรพชาเป็นสามเณร ยังสืบเสาะหาพระเกจิอาจารย์จอมขมังเวท ขอถ่ายทอดวิชาอาคมแขนงต่างๆ รวมทั้งขอผงวิเศษและว่านศักดิ์สิทธิ์นานาชนิด เก็บรวบรวมรักษาไว้ จนกระทั่งบรรพชาเป็นสามเณร ได้ดำริสร้างพระพิมพ์ พระกรุบึงพระยาสุเรนทร์ขึ้น ดำเนินการด้วยตนเองเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการแกะพิมพ์พระด้วยงาช้าง ผสมผงกดพิมพ์พระ และการปลุกเสกพระสมเด็จบึงพระยาสุเรนทร์ วัดพระยาสุเรนทร์เป็นวัดเก่าแก่ได้ก่อสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า โดยทำพิธีวางศิลาประจำวัดขึ้น เมื่อสร้างเสร็จแล้วจึงได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ปัจจุบันวัดพระยาสุเรนทร์มีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี อุโบสถมีอายุ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อยู่ภายในบริเวณวัด มีอาคารพิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้วัดพระยาสุเรนทร์ ใกล้วัดยังมีตลาดน้ำบึงพระยา หรือตลาดน้ำวัดพระยาสุเรนทร์ ประชาชนทั่วไปเข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วยังมาทานอาหารมากมาย และซื้อสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ